นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ร่วมสร้างเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดพระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ณ วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สร้างให้โลกได้จารึกให้สาธุชนคนไทยได้สักการะมหาศรัทธาครั้งสำคัญ และยิ่งใหญ่ที่สุดบนผืนแผ่นดินอีสานเป็นมหาทานบารมี
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
แห่งโลกพระพุทธศาสนา ในโครงการวัดบ้านไร่ สร้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ องค์ใหญ่ที่สุดในโลก พระครูธีรเดชธรรมรงค์เจ้าคณะตำบลกุดพิมาน ประธานอำนวยการและดำเนินงาน พระสมุอาทิตย์อนาลโย ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านไร่ รองประธานฝ่ายสงฆ์พลเอกปัญจธรรมศรีประธานกรรมการบริหารวัดบ้านไร่ นายสนองหวังหยิบกลาง รองประธานอำนวยการและดำเนินงาน เลขานุการไวยาวัจกรวัดบ้านไร่ ข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0986688819 และ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
0868676948 และ 0942711908